เรื่องราวของ Piggy Book ทู นะครับ Piggy ภาคใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ในคลิปก่อนหน้านี้เล่นจบไปแล้วรอบนึงนะฮะ คลิปนี้เพื่อให้สมกับชื่อ Detective นะครับ เป็นนักสืบ อย่างที่ด็อกกี้ใช้เรียกเรามาตลอดนะฮะ นักสืบ Mononoke นะครับ วันนี้แต่งตัวมาเป็นอ่าโคนันครับ <laughs> คนละเกมคนละเรื่องกัน อย่าลืมนะฮะว่า map นี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นความทรงจำนะครับ มันย้อนอดีตกลับไปนะฮะ คือเหตุการณ์พิกกี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าเหตุการณ์ที่บ้านจอร์จน่าจะยังไม่เกิดนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปนะฮะ ที่ตรงนี้นะครับจริงๆมันก็เป็นใจกลางเมือง แต่ว่ามันมีชื่อเขียนอยู่นะครับว่าที่นี่คือที่ไหนนะฮะ อาคารแรกนะครับ ร้านซักรีด ร้านซักผ้าหรือว่าซักอบรีดในบ้านเรานะครับ ข้างบนจะมีป้ายเขียนอยู่ว่าเป็นร้านของใคร นี่คือร้านซักรีดของลีโอนะครับ ถ้าลีโอเนี่ยก็น่าจะเป็นสิงโตใช่ไหมฮะ แต่ว่าในเกมนี้ยังไม่มีใครชื่อลีโอนะครับ ยังไม่มีพิกกี้ที่ชื่อว่าลีโอ ก็น่าจะเป็นตัวละครที่น่าจะมาต่อจากนี้นะฮะ สังเกตที่ห้องทางซ้ายมือของป้ายนะฮะ จะเห็นเป็นกล้องส่องทางไกลอยู่นะครับ ซึ่งแน่นอนว่านี่ไม่ใช่ของมาประดับ map นะครับ แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเป็นเบาะแสเป็นห้องปฏิบัติการหรือว่าเป็นฐานทัพของใครนะฮะ ร้านต่อไปนะครับ ร้านทีวี ทั้งร้านทีวีแล้วก็ร้านซักรีดเนี่ยก็น่าจะปิดเหมือนกันกับที่โรงแรมนะฮะ เพราะว่าทางการสั่งปิดเนื่องจากว่าพิกกี้ระบาดนะครับ เดซี่ทีวีนะฮะคือชื่อร้านของทีวี ซึ่งเดซี่เนี่ยก็มี skin ของเธออยู่นะฮะ นั่นคือตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เดซี่ไม่ได้มีผลต่อเนื้อเรื่องอะไรนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะมีผลต่อเนื้อเรื่องแล้ว เพราะว่าโน้ตที่เราจะเจอต่อไปข้างหน้านี้นะฮะจะมีชื่อเดซี่อยู่นะครับ ยังไงก็ต้องจำเธอไว้ด้วยนะฮะ ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมพลาดโน้ตตรงนี้ไปนะครับ อยู่ด้านหลังถังขยะตรงนี้ ซึ่งเป็นโน้ตสำคัญเหมือนกันนะครับ ในโน้ตนี้เนี่ยเขียนเอาไว้ว่า ข่าวด่วนเศรษฐีพันล้านได้ตั้งกองทุนสำหรับวิจัยยารักษานะฮะ มิสเตอร์พีผู้เป็นเศรษฐีพันล้านนะครับ ได้มอบเงินจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาที่มีอยู่ทั้งหมดในธนาคารนะฮะ เพื่อตั้งเป็นกองทุนเพื่อสำหรับการวิจัยรักษาโรคที่ชื่อว่า Linaeoma Disease นะครับ ก็น่าจะเป็นโรคที่กลายเป็นพิกกี้ น่าจะเป็นชื่อที่ทางมินิตูนเจ้าของ map ตั้งขึ้นมาเองนะฮะสำหรับเรียกชื่อนี้นะครับ ซึ่งในโน้ตนี้เนี่ยก็จะมีเขียนชื่อเมืองเอาไว้ด้วยนะครับ เมืองนี้มีชื่อว่า ลูเซล่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว แอล พี ดี ที่เป็นสถานีตำรวจเนี่ยย่อมาจาก Lucella Police Department นะฮะ นี่คือชื่อเมืองที่เกิดเรื่องพิกกี้ขึ้นนะครับ ส่วนโน้ตสำคัญอีกโน้ตหนึ่งที่ผมพลาดไปในคลิปที่แล้วนะครับ โน้ตนี้จะอยู่ตรงทางออกตรงที่วิลโลยืนอยู่นะฮะ คุณป้าวิลโลนะครับ เราต้องสังเกตให้ดีนะฮะ ก่อนจะออกไปต้องหันหน้าเข้ามาหากำแพงทางข้างในนะครับ ถึงจะมองเห็น ซึ่งโน้ตนี้นะครับเขียนเอาไว้ว่าถึงวิลโลได้โปรดดูแลวิลเลียมให้หน่อยในระหว่างที่ฉันไม่อยู่ แล้วฉันจะกลับมาเดซี่นะครับเป็นคนเขียน เพราะฉะนั้นป้าวิลโลนะครับ คุณหมาป่าวิลโลเนี่ยแสดงว่าเคยอยู่ที่นี่นะฮะ อยู่ที่ร้านขายทีวีของเดซี่นะครับ หรือว่าอยู่ในเมืองนี้นี่แหละ แล้ววิลเลียมคือใครฮะ จากโน้ตที่เราเคยเจอก่อนหน้านี้นะครับเป็นโน้ตที่เขียนถึง ตัวละครที่ชื่อตัว เค นะครับซึ่งยังไม่รู้ว่าคือใครนะฮะเขียนไว้ว่า เค สามารถมาเล่นวันนี้ได้ไหม จากการเขียนเนี่ยก็น่าจะเป็นจดหมายที่เด็กเขียนถึงกันหรือเปล่า ชวนเพื่อนออกมาเล่นนะฮะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับน่าจะเดาได้ว่าโน้ตนี้วิลเลียมอาจจะเป็นคนเขียนถึง เค นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครนะฮะอาจจะมีเด็กอยู่สองคนในร้านนี้ในเมืองนี้นะครับซึ่งเป็นเพื่อนกันก็น่าจะเป็นลูกหลานของเดซี่แล้วก็คุณป้าวิลโลนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้น ในฉากจบนะครับเราจะเห็นว่าเด็กๆสามคนเล่นกันอยู่นะฮะซึ่งจอร์จเปลี่ยนชุดนะครับเป็นชุดเดียวกันกับที่อยู่บนเรือใน trailer นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วจอร์จเนี่ยก็น่าจะไปประจนภัยคนเดียวที่เรือนะครับไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะส่วนมิมี่นะครับมิมี่น่าจะเป็นตุ่นนะฮะก็เปลี่ยน character เหมือนกันนะครับเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวนะฮะเหมือนจะใส่แว่นแค่ข้างเดียวและเหมือนจะเป็นเครื่องช่วยฟังด้วยหรือเปล่า ไม่แน่เธออาจจะมีบทบาทมากขึ้นนะครับในฐานะนักประดิษฐ์อะไรอย่างนี้นะเพราะว่าเธอพูดถึงสถานีวิทยุนะครับอาจจะเป็นคนที่แบบสร้างเครื่องสื่อสารติดต่ออะไรอย่างนี้ได้นะฮะเป็นการคาดเดานะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะนี่คือเรื่องราวแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดที่มีอยู่ใน chapter ที่หนึ่งใน Book สองของ Piggy นะฮะ สุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิว skin นะครับแล้วก็ฉาก jump scare ของ Large นะฮะคนแรกเป็น raccoon นะครับ ใช้ชแลงเป็นอาวุธแล้วก็แต่งกายคล้ายๆกับโจรนะฮะอ่ะเรามาดูกันว่าฉากโจมตีหรือว่า jump scare จะเป็นยังไงนะฮะ ใช้ชแลงตีปกตินะครับไม่ได้พิสดารอะไรยังมีอีกหนึ่ง skin นะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่ใน Book สองนะฮะ อีก skin หนึ่งเป็น skin ของด็อกกี้นะครับในร่างที่แบบติดเชื้อแล้วซ้ายมือนะฮะขวามือคือร่างปกติ เหมือนตัวจะเล็กกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าใช้เป็นที่ช็อตไฟฟ้าทั้งคู่นะฮะ อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าฉาก jump scare ฉากโจมตีของด็อกกี้เป็นยังไงฮะ เดินมาใช้ที่ช็อตยิงนะครับ ซึ่งด็อกกี้เนี่ยจริงๆในเนื้อเรื่องหลักไม่อยู่แล้วนะฮะทั้งด็อกกี้แล้วก็บันนี่นะครับอันนี้เป็นการย้อนความกลับมานะฮะ ตัวเนื้อเรื่องหลักก็น่าจะเป็นที่คุณป้าวิลโลคนนี้นะครับข้างหลังคนนึงนะฮะเรายังไม่รู้ว่าใครแอบอยู่ข้างหลังนะครับต้องรอเนื้อเรื่องต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม